กวักมรกตด่างนะครับ ออกดอกแล้วนะครับ FC ทุกท่าน วันนี้กูรูก็จะทำพิธีนะครับ โดยการใช้ ด้ายสีแดงนะครับโอ้โหนี่ปลุกเสกมาอย่างดีเลยเด้อ สายมูนะครับสายมู ต้องได้รู้นะครับ กวักมรกตด่าง สวยมากครับสวยมาก ตอนที่ผูกนะครับก็อธิษฐานนะครับ ให้มีงานมีเงินเหลือเฟือ มีรถมีบ้านมีชื่อเสียงโด่งดังมั่งคั่งร่ำรวยเงินทองเหลือเฟือไปไหนมีแต่คนรักใคร่มีความโชคดีตลอดกาลละนาน ด้วยเทินโอ้ร่ำรวยร่ำรวยเงินทอง ดูครับปลูกมากี่ปีแล้วคุณครู
2 ปีนะต้นนี้ถ้าจำไม่ผิด
2 ปี2 ปีในตอนกระแสแรงๆเนาะ
ใช่2 ปี
2 ปีนะครับนี่เป็นครั้งแรกไหมที่ออกดอกเนี่ย
ครั้งแรก ต้นนี้ครั้งแรก แต่น่าจะสองสามดอก
ได้มายังไงตอนแรกเมื่อ2 ปีที่แล้ว
ขับผ่านหน้าบ้าน หน้าบ้านเห็นเขาปลูกไว้ เลยไปขอทำซื้อคนเจ้าของเขา ก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นไม้ด่าง
อ๋อเจ้าของไม่รู้
<laughs> เจ้าของไม่รู้เขาตัดทิ้งก็เห็นมันขาวๆแบบนี้เขาตัดทิ้งเขานึกว่ามันเป็นโรค
เขาตัดทิ้งนะครับ ใช่ใช่เขาตัดทิ้งนะครับ
ครับก็เลยซื้อเป็น แบ่งมาที่เป็นตอหนึ่ง
ครับ
กอหนึ่ง ประมาณนี้แหละแต่มันไม่มีใบซื้อมาตอนนั้นมันไม่มีใบ
ไม่มีใบ
ครับแต่มันจะเห็น
วนหน่อยวนหน่อย
ครับแต่มันจะเห็นความด่างมันคือตรงก้าน ตรงก้านมันจะด่างแบบนี้
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยรู้
เอานี่ก็ดอกไม่ใช่ป่ะเนี่ย
ดอกครับอันนี้ก็ดอก
นี่อีกหนึ่งดอกนะครับ
ก็เลยรู้ว่ามันเป็นกวักด่าง เลยขอซื้อเข้ามา
ก็ขายแพงไหมตอนนั้น
พอซื้อเขาเขาก็บอกว่า ให้เท่าไหร่เขาเอาก็เลยให้เขาไป1,000
โอ้โห
<laughs> ครับ
ตอนนั้นกระแสกำลังแรงด้วยนะ
ครับกระแสกำลังแรงตอนนั้นก็ใบหนึ่งนะใบละ700-800เฉพาะใบด่างใบเดียว
ใบด่างใบเดียวนะใบด่างตัดสดนะครับตัดสด
ตัดสด ครับ
ครับโอ้โหสวยมากครับ
มันสวย มันเป็นไม้มงคลแล้วมันด่างด้วยมันก็
ขนลุกเลยนะครับ
ยิ่งมีคุณค่านะ
จำไม่ลืมนะครับมี FC จากปทุมธานีบอกว่า ตั้งแต่ที่เขาเลี้ยงมานะครับก็จะมีทุกสายทุกสีเลยนะครับ แล้วเกิดโชคลาภมาโดยตลอดนี่เป็นความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อสายมูนะครับ
ครับ
นี่พอดี กูรูเห็นที่บ้านก็เลยรีบมาถ่ายกันนะครับให้ชมนี่เป็นดอกเขาเป็นแบบนี้นะ
ดอกก็ด่าง
ดอกเขาก็ด่างนะครับดอกเขาก็ด่างนะครับเป็นความเชื่อบอกว่าให้เอา ด้ายสีแดงใช่ไหม
ครับ
<laughs> ด้ายสีแดงก็เลยเอาสายอะไร รัดข้อมือนี่แหละครับ มาดูครับ สีแดงนะครับ อธิษฐานแล้ว เกิดโชคลาภนะครับอ่ะ ท่านใดที่ติดตามในช่องหนุ่มUB channel นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับนำมาแบ่งปันที่ดีนะครับผม